อ่าสวัสดีครับ พี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งงานมีดชุดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับ แต่วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆน้าๆทุกท่านที่ ช่วยอุดหนุนมีดของผมนะครับ มีดมีปัญหาอะไรก็บอกผมได้นะ ทักมาทางไลน์หรือโทรมาได้หรือว่าที่เราติดต่อซื้อขายกันนะครับ นะครับ บอกบอกได้เลยนะไม่ไม่ไม่ต้องกังวลอะไรนะ วันนี้ผมก็จะมี ของขวัญปีใหม่ให้นะครับ จะเป็นจะเป็นการแจกมีดสามเล่มนะครับ ที่มีเลขหนึ่ง สอง สามเนี่ย ข้างใต้เนี่ยจะมีเลข อ่าเลขคู่อยู่ในนี้นะ เป็นเลขคู่นะครับศูนย์ ถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะครับ ใครทายถูกก็จะได้มีด ไปนะครับ แต่ว่า ผมขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครที่ตอบได้นะ ขอค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่า ผมจะแจกที่ช่อง คาร์ดสองศูนย์สามนะครับ นะครับสะกด C อะไรนะ C L A W S นะครับแล้วใหม่ C L A W S แล้วก็ตามด้วยเลขสองศูนย์สามนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันที่ช่องนั้นนะครับ ใครที่อยู่ช่องมีดวิทยวัฒน์ก็ต้อง กดติดตามไปที่ช่องนู้นนะใครที่ติดตามแล้วก็ไปที่ช่องนู้นเลย ส่วนใครที่อยู่ตรงนี้ ที่ช่องคาร์ศูนย์สองศูนย์สามช่องนี้แล้วนี่ก็ มาเล่นเลยเล่นได้เลย ตอบได้เลยนะ ตอบได้เลยนะครับ อ่า หนึ่งคนเนี่ย ผมจะให้ตอบสามครั้งนะครับอ่าหมายความว่า หนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งคำตอบ เท่ากับว่าหนึ่งคนสามารถตอบได้สาม สามคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งคำตอบหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งคำตอบหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งคำตอบหนึ่งเพราะมันมีมีดสามเล่มนะครับ ใครที่ตอบคอมเมนต์เดียว สามเบอร์รวดเนี่ยไม่ได้นะไม่ได้นะครับ ให้ตอบคอมเมนต์หนึ่งต่อหนึ่งคำตอบ แล้วก็ผมให้ตอบ ได้คนละสามคำตอบก็คือสามคอมเมนต์นั่นเองนะครับ ใครจะตอบคอมเมนต์เดียวก็ได้ แต่ห้ามตอบคอมเมนต์เดียวแล้วมีเรียงสามนะครับ คอมเมนต์เดียว สามคำตอบเลย ต่อให้ถูกผมก็ไม่ให้นะ ผมจะให้ตอบแค่ หนึ่งคอมเมนต์ ต่อหนึ่งคำตอบ นะครับ แล้วหนึ่งคนจะมีสิทธิ์ตอบสามคอมเมนต์นะครับอ่า แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะนะครับ ใครไม่ว่างไม่เป็นไรนะครับ ผมเอาคนที่ว่างพอ นะครับ เอาความสมัครใจนะเอาความสมัครใจพอละ อ่าเล่มที่หนึ่งก็อ่าพวกนี้จะเป็นงานเก่าของผมทั้งนั้นนะครับ นี่คือเล่มที่หนึ่งนะครับ ไม่ผมอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะครับ มีดพวกนี้นะครับ จะเป็นอีโต้นะครับ น่าจะยาว สิบสอง นิ้วนะ เดี๋ยวจะเทียบกับตัวนี้ นะ สิบสอง นิ้วหรือ สิบเอ็ด นิ้วนี่แหละไหมสั้นกว่ายานากิบะหน่อย เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ อ่าตัวนี้ไม่ได้ล็อกกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ล็อกกันนะครับ เป็นชุดหลังๆแล้วนะครับ อ่า มีดก็พอดีนะครับ มีดพอดี ฟันฟันได้ทุกอย่างเลยไม้นะครับ ฟันได้ทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าเป็นไม้แข็งๆก็เบามือหน่อยนะครับ เราก็ถนอมมีดเราเอานะ ถ้าเป็นไม้สดก็ฟันไปเลยนะครับ สันก็ค่อนข้างหนานะ ประมาณ หกเจ็ด มิลนี่แหละนะ ประมาณโดยประมาณนะ ผมผมกะสายตาหมดอ่ะ อืมนี่เป็นมีดรุ่นเก่านะ นี่คือเล่มที่หนึ่งนะครับ เบอร์นี้นะ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งนะ เบอร์หนึ่งนะครับ เวลาลูกค้าตอบหรือทุกท่านตอบไม่ต้องตอบว่าเบอร์อะไรก็ได้แค่พิมพ์เลขมา เดี๋ยวถ้าท่านถูกตัวไหนเดี๋ยวผมจะบอก อ่า ใครตอบไม่ถูกผมจะไม่ได้ไปตอบอะไรให้นะ ใครตอบถูกผมจะไปตอบว่ายินดีด้วย แล้วก็โทรหรือ add ไลน์มา แล้วผมจะให้ผมจะให้เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไปให้นะ อ่า นี่คือเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่หนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไว้ที่อื่นนะ อ่า เล่มที่สองตัวนี้ ผมไปปาดให้ใหม่เนี่ย ผมปาดให้ใหม่นะ มีดรุ่นเก่าค่อนข้างหนานะครับเนี่ย อ่า มีดหลังๆนี่บางหมดนะครับ บางนะครับนี่เอาไว้ทำอาหารนะครับ เอาไว้หั่นหมูสับกระดูกหมูโครงไก่พอนะ รุ่นรุ่นสามมิลเนี่ยผมปาดให้บางเลย อ่า รุ่นนี้เบอร์สองนะครับ เบอร์สองนะครับ ใครตอบถูกเลขข้างใต้เบอร์สองนี่จะได้เล่มนี้ไปนะครับ หนึ่งคน ตอบได้สามคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ละหนึ่งคำตอบนะครับ อ่า เรามาดูเล่มที่สาม เล่มที่สามน่าจะเป็นหกนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็บาง ไม่ดังนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ ดังไม่ดังไม่เกี่ยวลั่นหมดนะครับ นี่เบอร์สามนี่ด้ามพยุงนะ พิเศษหน่อยเล่มนี้นะครับ บาง เอาไว้แล่ เอาไว้ทำกับข้าวกันนะครับ หรือว่าเข้าป่าก็ได้แต่อย่าไปฟันของแข็งแล้วกัน ฟันไม้ฟันอะไรได้เบาๆมือนะ เบาๆมือ อ่า เราต้องถนอมมีดเราด้วยนะ เหล็กดีเหล็กไม่ดี ผมเห็นลักลั่นมาเยอะแล้วนะครับ ถ้าคนใช้งานไม่ถนอมนะครับ นะครับ มีดดีก็ต้องอาศัยคนใช้ที่เก่งด้วยนะครับ อันนี้เบอร์สามนะ ใครตอบถูกเลขข้างใต้เบอร์สามนี่จะได้ไปนะครับ ผม ผมเขียนเอาไว้แล้วครับ โอเค โอเคจำได้ใช่ไหมกติกาก็คือ หนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งคำตอบหนึ่งคนตอบได้สามคอมเมนต์นะครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์เดียวสามคำตอบผมโมฆะนะครับตอบถูกผมก็โมฆะนะครับ อ่า แล้วก็คลิปเนี่ยผมจะอยู่แค่ช่องคลาสสองศูนย์สามก็คือช่องช่อง main หลักเลย ครับช่องช่องมีดวิทยวัฒน์นี่จะเป็นช่องรองแต่ว่าผู้ติดตามอาจจะเยอะกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวเรามารีวิวมีดกันนะครับสั้นๆเดี๋ยวผมก็จะต้องรีบแพ็คด้วย วันนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นซองของตัวเล็ก นี่ ตัวเล็กพร้อมซองนี้หกร้อยบาทรวมส่งเลยนะ ราคาที่ผมจะบอกนี่คือราคารวมส่งเลยนะครับ มีดจริงกับในกล้องนี่ คล้ายๆกันนะไม่เหมือนกันนะ คล้ายๆนะครับเหมือนกันแหละ <laughs> อ่ะเล่มเล็กหกร้อยบาทด้ามประดู่นะครับด้ามประดู่ ส่วนคอสีดำนั่นน่ะบางอันก็เป็นพยุงบางอันก็เป็นประดู่นะ พยุงนี้ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ชอบแตกคอนะคอดำๆนะแต่ถ้าเป็นประดู่ไม่ไม่ค่อยแตกประดู่มันจะเหนียวกว่านะครับ ไม้ประดู่นี่ออกเหนียวนะครับพยุงนี่ออกแข็งนะครับ ไม้ประดู่นี่เปรียบเสมือนเหล็กแหนบ นะครับไม้พยุงนี่เปรียบเป็นพวก เอช เค ดี สิบเอ็ด ดี ทู อะไรอย่างเงี้ยแข็ง แต่ระวังลั่นระวังแตกแต่ว่าเป็นด้ามนี่มันมันไม่แตกง่ายนะถ้าว่าเราไม่ดุเดือดจริงๆนะมันไม่แตกง่ายแต่ความสวยนี่ยังไงก็พยุงนะครับพยุงนี่มีความ มันแน่นนะครับมันแข็งมันแน่นเนื้อมันแน่นครับมันยังเงางามกว่าเวลาใช้ไปนานๆนี่แววเลยนะ แต่ประดู่ก็เหมือนกันใช้ไปนานๆแต่เราเราพูดถึงความแน่นความแข็งนี่ยังไงก็พยุงแต่ประดู่จะได้ความเหนียวนะครับมีเยื่อใย อ่าเล่มต่อไปตัวนี้ ยานากิบะนะครับ สองเล่มนี้กับสองเล่มนี้คนละไซส์นะอันนี้สิบสิบ สิบสองนิ้วนะครับอันนี้เป็นสิบนิ้วนะครับ เล่มเนี้ย เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทนะครับส่วนเล่มนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับมันต่างกันตรงไหน ดูสีไม้ที่เป็นไม้พยุงนะไม้พยุงจะแพงกว่าหนึ่งร้อยบาททุกอย่าง ทุกอย่างในนี้ไม้พยุงจะแพงกว่าหนึ่งร้อยบาทมันจะเล็กใหญ่ๆก็ช่างนะครับ เราเลือกดูว่าเราชอบคุ้มหรือเราชอบ ตามใจเราเราเลือกเอานะครับ มันมีถูกมีแพงปนอยู่ในนี้แต่ในนี้ไม่มีแพงครับ อันนี้ หนึ่งพัน บาทอันนี้ เก้าร้อยบาทนะครับต่างกันที่ไม้นะครับ เล่มนี้ เล่มนี้จริงๆมันเป็นสีดำๆอย่างนี้นะแต่ว่าผมถากให้ลูกค้านี่เป็นลูกค้า ลูกค้าของผมนะ ผมก็ถากไปให้เพราะว่าแกจะเอาไปแล่เนื้อนะครับ การเปิดบางๆเนี่ยผิวขาวๆนี่จะบางกว่าหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเวลาเวลาที่ผมเปิด เวลาเวลาผมเปิดเปิดสุดท้ายเนี่ยเปิดคมเนี่ยผมจะถากขึ้นมาด้วย แต่พวกนี้ผมไม่ได้ถาก แต่ว่าบางมันบางมันบางแล้วแหละ แต่ผมว่า พวกนี้จริงๆผมอยากจะล็อกให้เป็นขาวนะ ตัวอื่นตัวอื่นผมไม่แนะนำจะขาวจะดำอะไรก็แล้วแต่ แต่พวกนี้จริงๆเดี๋ยวผมจะล็อกให้มันเป็นขาวเพราะว่าเวลาผมผมเปิดคมครั้งสุดท้ายผมจะถากผิวข้างๆทิ้งด้วยนะครับ ให้มันเรียบเนียนขึ้นมาด้วยกัน แต่จริงๆว่า ถ้าถ้าใครดูวิดีโอผมบ่อยๆวิดีโอสั้นน่ะมันจะเห็นอยู่แล้วว่า มีดถูกปาดแก้มเรียบเนียนมาตั้งแต่แรกแล้วนะแต่ว่า ทีเนี้ยตอนปาดคมครั้งสุดท้ายเนี่ย ผมว่าเปิดขาวดีกว่าเนี่ยไหมผมเปิดขาวขึ้นมาให้ จริงๆมันต้องเป็นผิวดำอย่างนี้แหละ ครับ แต่ความสวยมันต่างกันนะ ผิว ผิวขาวมันสวยกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ในนี้ไม่มีมีดผิวขาวนะ เล่มนี้ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่แต่จะไม่ใช่สีอย่างนี้นะ อันนี้ผมแถมให้ลูกค้าผมลูกค้าประจำ อ่าจะเป็นอย่างนี้ดำๆอย่างนี้ อ่า ลูกค้าเนี่ยถ้าอยากให้มันขาวเนี่ยเอาไปฝนหินได้เลยขาวเลยนะครับ นิดเดียวเอง เพราะว่าผมทำเรียบไว้ให้หมดแล้วเรียบหมดเลย ไม่ต่างกันเลยกับผิวขาวแค่ว่าผมถากทิ้งกับไม่ถากทิ้งแค่นั้นเอง เพราะว่าบางคนเขาไม่อยากให้มันเป็นสีขาวไง ชอบสีดำเพราะว่ามันจะ ดูแล้ว เวลามันขึ้นสนิมมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยมันกลบเกลื่อนได้ดีกว่า แล้วก็ แต่ขึ้นขึ้นด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าขาวขึ้นง่ายกว่าแน่นอนครับ โอเคตรงนี้เอาใหม่นะหนึ่งพันบาทเก้าร้อยบาท แปดร้อยห้าสิบบาท ถ้ารุ่นนี้สีขาว รุ่นนี้จะเป็นเก้าร้อยบาทอ่าตัวนี้จะเป็นเก้าร้อยห้าสิบ ครับมันจะแพงขึ้นมาห้าสิบบาทเดี๋ยวค่อยไปถามผม นะครับใครสนใจเดี๋ยวค่อยไปถามผมทีหลังไม่เป็นไร ตัวนี้แปดร้อยบาทเห็นไหมเห็นนิ้วผมไหม นะบอกผมว่า ปังตอปลายแหลมก็ได้นะครับ ผมเรียกผมว่าผมเรียกอย่างนี้แหละผมไม่รู้มันชื่ออะไรหรอกปังตอปลายแหลมมันจะมีปลายแหลมกับปลายไม่แหลมของผม นี่นี่เป็นปลายแหลม มี <coughs> ด้ามแปดเหลี่ยมกับด้ามกลมนะให้เลือกกัน ถ้าด้ามกลมจะเป็นคอสเตนเลสเหมือนพวกนี้แหละ เหมือนพวกนี้จะเป็นด้ามกลมนะชอบด้ามกลมหรือด้ามแปดเหลี่ยม ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าจะซื้อเรียกมันว่าเดบะนะครับแต่จริงๆ เดบะผมเคยทำมันจะหนาๆนะมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ แต่ว่าผมเรียกมันอย่างนี้เองอ่ะใครรู้ชื่อมันบอกผมหน่อยสิผมผมก็ไม่รู้จริงผมผมก็ยอมโง่นะแต่ว่าเพื่อแลกกับความรู้บางอย่างมันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรนะแต่ว่าถ้าจะสั่งซื้อกับผมเนี่ยให้เรียกมันว่าเดบะเราจะเข้าใจกันนะคุณกับผมจะเข้าใจกันว่าคุณจะได้ตัวนี้ไปครับมีผิวดำกับผิวขาวนะครับ จริงๆกับผิวดำทำทำยากกว่า ครับอ้าวมันไม่ไม่มีอะไรง่ายอะไรยากหรอกมันเท่าๆกันแหละ อันนี้เจ็ดร้อยบาท อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ แต่ก่อนผมขายในรุ่นนี้นะแต่ว่าบางคนชอบผิวดำจริง ผมจะลดลงให้ห้าสิบบาทนะครับนี่คือสไตล์ของผมเอง ลดลงมาห้าสิบบาทเพื่อนเป็นให้มันเป็นผิวดำนะครับ อ่าแต่ผิวดำอาจจะมีหลุมมีอะไรนิดหน่อยอันนี้ก็มีนะแต่ว่า บางทีมันเป็นหลุมที่ผมกัดไงบางทีผมทำขาวไปแล้วแต่ว่าตอนที่ผมกัดลายเนี่ย น้ำยามันหลุดไปไปกัดรูอย่างเงี้ยทีนี้มันขัดไม่ออกมันเพราะมันลงลึกลงลึกนะครับตอนนี้ นะครับอนุโลมให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น แค่ใช้งานในครัวทั่วไปนะครับไม่ใช่มีดสับกระดูกขาหมูไม่หัวกระโหลกหมูไม่ใช่นะ สับได้แค่ซี่โครงหมูกระดูกไก่นะครับได้แค่นั้นพอแล้วนะครับอ่าถ้าบางเล่มผมทำไม่บางจริงๆเนี่ยเวลาไปฟันไป ความบางของมันมันจะลั่นออกนิดหน่อยนะครับตรงปลายๆนะตรงปลายๆปลายๆเงี้ยเพราะว่ามันบาง นะครับลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจแล้วก็ฝนแต่งเอานะครับแต่ถ้ามันแตกเยอะฝนไม่ไหวบอกผมส่งมาเลย เสียค่าส่งมาพอนะครับเดี๋ยวส่งกลับผมส่งให้นะ โอเคครับ ไปดู ตัวตัวนู้น ดูมีดแล่ฝั่งนู้นนะเดี๋ยวดูนู่นหนึ่ง อ่าตัวนั้น หกร้อยบาท ใช่ไหมวะ ใช่นั่นแหละนั่นคือหกร้อยบาทนะ ประดู ผิวดำหกร้อยบาท ตัวนี้ ตัวนี้มันมันความความยาวรุ่นเดียวกันนะรุ่นหกนิ้วมัน อ่ามันต้องบวกเพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเพราะมันเป็นด้ามพยุงขัดขาวนะครับ ด้ามพยุงขัดขาวมันจะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับนี่คือรุ่นหกนิ้วนะนั่นก็หกนิ้วหกนิ้วหกนิ้ว เจ็ดนิ้วมีตัวนี้ตัวสุดท้ายนั่นน่ะตัวสุดท้ายเจ็ดนิ้วนะครับ อ่า เจ็ดนิ้วราคาจะแพงกว่าแค่ห้าสิบบาทนะครับ แต่มันราวๆเจ็ดนิ้วครึ่งนะราวๆอ่ะมันมันเลยเจ็ดนิ้วแน่นอนนะครับ ระหว่างเจ็ดนิ้วถึงเจ็ดนิ้วครึ่งเนี่ยมันอยู่ระหว่างระหว่างนี้นะมันอยู่ที่ผมปาดสั้นยาวนะ เล่มนี้ผิวดำด้ำพยุงมันก็ต้องเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับเล่มนั้น นี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะเล่มนี้ แต่ถ้ามันขัดขาวเหมือนไอ้ตัวนู้นอ่ะมันจะเป็นแปดร้อยบาทนะครับ ครับถ้า สนใจตรงไหนก็สอบสอบถามผมได้นะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็ นี่พี่ใหญ่เพื่อนนะครับพี่ใหญ่นี่ แปดร้อยบาทนะครับผิวดำด้ำมาอยู่ไอ้ด้ำมาอยู่ ด้ำมาดูนะครับผิวดำด้ำมาดูนะครับ ผมรีบนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปแพ็คไปอะไรด้วยเพราะว่าช่วงนี้ทำงานคนเดียว อ่า ตัวนี้ไม้ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างสวยนะครับ มีอยู่เล่มเดียวนะครับ ไม่รู้ทำมาทำไมมันบางไงผมทำให้ดูมันบาง อ่ามันสวย แต่แต่ผมก็ต้องชโลมน้ำมันให้มันนะเพราะถ้ามันแห้งเนี่ย เหมือนมันจะเหมือนมันจะเหมือนมันจะเหี่ยวเหี่ยวแล้วแตกเหมือนอารมณ์อย่างนั้นนะแต่มันไม่ใช่ไม้สดนะ เหมือนมันจะ เล็กๆๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็คอย ชโลมน้ำมันไว้ให้มันนะครับชโลมน้ำมัน ให้ผิวมันชุ่มชื่นนะผิวผิวคนนะพอผิวคนมันแห้งผิวมันก็แตกนะ อ่านี่ปาดเลยนะครับจริงๆมันดำอย่างนี้นะครับ เลย นะครับ อ่างานก็ประมาณนี้ ทุกๆเล่มก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ผมปาดไอ้เหี้ยบาดมือขอโทษขอโทษ อ่าตรงนี้ เดี๋ยวลูกค้าก็หินไปลบๆหน่อยนะมันไม่ถึงกับบาดหรอกแต่ว่า จริงๆผมลบมาตั้งแต่แรกแหละว่าตอนแต่ตอนที่ผมปาดอะไรเงี้ยมันมันก็เลยเผลอแหลมเผลอคมมาด้วยไงเดี๋ยวค่อยเอาหินลบมานะลูกค้า ครับรอยต่อก็ประมาณนี้ครับ เข้ากาวแบบนี้ อ่าทายหยดน้ำประมาณนี้นะครับโดยคร่าวๆเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกๆเล่มที่เป็นมีดแร่จะสเปคนี้หมดนะ โอเค หมดแล้วนะ อ่าไล่ให้ดูใหม่ตอนนั้น แปดร้อยนะครับเพิ่มเติมไม่ค่อยถามผม ตอนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเพราะว่าเป็นด้ามพยุงนะครับถ้าเป็นด้ามประดู่ หกร้อยห้าสิบนะครับ หกร้อยหกร้อยอันนี้รุ่นหกนิ้วนะหก หกนิ้วหกนิ้วทั้งหมดนี้หกนิ้วหมดยกเว้นตัวนี้ หกร้อยหกร้อยหกร้อยแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับด้ามพยุงขัดขาวนั่นก็หกร้อยครับด้ามประดู่นะครับ ซองอันละสองร้อยบาทนะครับซอง เนี่ย ยกเว้นไอ้ตัวใหญ่นี่สองร้อยห้าสิบ กับไอ้พวกยาวนี่ถ้ามีซองก็ซองละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพราะมันยาวกว่า <coughs> ที่เหลือก็ซองละสองร้อยหมดเลยยกเว้นตัวเล็กนั่นซองละหนึ่งร้อยบาทครับ แล้วแต่ลูกค้าจะ ชอบหรือไม่นะครับ <coughs> ผมก็จะแพ็คส่ง ซองแน่นๆนะ ผมบีบให้มันแบนแหละมันเลยก็เลยแน่นนะมันง่ายวิธีแก้มันถ้ามันถ้ามันรู้สึกว่าหลวมก็ ทำความร้อนแล้วบีบสันนี้มันก็แบนแต่ไหนแล้วมันก็แน่นแล้วครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเราแก้ทางกันง่ายๆเลย มันเปี้ย ที่ที่เพิ่งใส่เลยนะผมทำเสร็จผมไม่ได้ใส่นะครับ อ่า ส่วนเล่มนี้ไม่ไม่มีซองนะครับ ลูกค้าไม่เอาซองเพราะว่าทำเองได้ซองทำง่ายมากนะครับ ดูดูจากอาจารย์หลายๆท่านก็สอนมันง่ายมากเลยนะครับไม่ ไม่ได้ทำยากอะไร ผมจะจับคู่แล้วเดี๋ยวผมจะแพ็คส่งแล้วนะ นี่นี่ทำเสร็จก็เพิ่งใส่เลยนะเนี่ย ไม่หลุดนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ แรงไม่ได้เดี๋ยวหลุดเลยหลุดแล้วอายเลยนะ ต้องเบามือหน่อย เราเป็นช่างเราเบามือ เดี๋ยวเริ่มใหม่ อันนี้ไม่ได้ใส่กาว อันนี้ถอดได้นะ ของลูกค้าจะถอดแล้วก็ ลูกค้าจะไปทำด้ามเพิ่มแล้วก็เหมือนกับว่า จะเอาแบบถอดด้ามได้แน่นนะครับ ของผมไม่ใส่กาวก็แน่นนะครับ ข้อ ไม่หลุดนะ แต่ว่าตอนส่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเคาะออกให้ลูกค้านะ คู่ไหนเป็นคู่ไหนแล้วเนี่ย อ่ะนี่ อืม ซองก็เป็นสไตล์นี้นะครับ ทีนี้ของเล่มนี้ ความจำต้องดีนะ ทำมีดชุดหมดทำยาก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะจำได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ <coughs> ทิ้ง ที่อยู่แล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมจะให้เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะ ใต้คอมเมนต์นะครับ ใครที่สนใจนะครับ จะจองก็จะ แต่ว่าจะจองกันข้ามปีนะครับ ชุดนี้เพราะว่าปีนี้เต็มหมดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ชุด ชุด อ่า ชุด ชุดสุดท้ายเนี่ย อ่า ธันวาคมเนี่ยเยอะมากนะครับ ถ้าอาจจะช้าหน่อยก็ประมาณ จริงๆผม ผมจะนัดกลางเดือนกับปลายเดือนนะ สิบห้า กับ สามสิบ นะครับ อ่า แต่อันนี้ผมจะเรียกว่าชุด สิบห้า ธันวาคม อาจจะช้าเต็มที่ก็วันที่ สิบเจ็ด นะครับ ผมจะส่งให้นะครับ ช้าเต็มที่นะ เพราะว่ามันเยอะนะครับ แต่ถ้าทุกอย่างไปได้สวยก็ตามนัดเลยนะครับ อ่า นี่ ถึงผมนัด สิบห้า ก็ต้องเผื่อหัวใจไว้สักหน่อยนึง เผื่อมันล่าช้านะครับ อ่า ถ้าใครจะจองก็จะเป็นคิววันที่ อ่า เดือนแห่งความรักเดือนอะไร มกราคมกุมภา กุมภานะครับ สิบห้า สิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ย จะเป็นคิวแรกของปีหน้านะ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ ผมจะหยุด ผมจะหยุด อ่า หนึ่งเดือนก็คือเดือนมกราคมคือผมจะหยุดนะ แล้วก็ หลังจากที่เสร็จมีด มีดชุดสุดท้ายเนี่ยผม ผมก็จะไล่เก็บงานนะครับ เพราะว่ามันจะมีงานชาวบ้านนะครับ ที่ผมดองไว้นะครับ เวลาผมเอามาผมก็ต้องมาเก็บไว้เก็บไว้ ทุกคนต้องรอได้นะครับ ที่ ที่ผมรับไว้ว่าผมอยากให้ ผมหมายถึงลูกค้าทางบ้านนะ เอ้ยลูกค้า ใช่ใช่ลูกค้าที่บ้านแถวบ้านนี่แหละ ผมก็บอกให้รอให้ได้ ถ้ารอไม่ได้ผม ผมก็ทำให้ไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าจองไว้เยอะ ทุกคนมีคิวของเขาเองนะครับ ถ้าเออเรา เรามาอยู่ใกล้บ้านแล้วเราจะมา เอ้ย ง่ายง่ายๆเอง เราทำให้หน่อยแป๊บเดียว ผม ผมไม่ทำนะ ผมถือว่ามัน มันเสียเวลา ครึ่งชั่วโมงก็มีผลสำหรับผมนะ เพราะว่า มันเป็นงานชุดนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็มีผลนะครับ เพราะว่าเวลาผมทำงานวันนี้ผมต้องได้เป้าแบบนี้ วันนี้ต้องได้เป้าแบบนี้ ไปไปเป็นไปเป็น อ่า ไปเป็นแบบฟอร์มมาเลยนะ ไปเป็นโครงสร้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปงี้ ผมเรียงงานไปอย่างนี้นะ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ทำสเปะสปะนะ วันที่หนึ่งต้องได้เท่านี้ วันที่สองต้องได้เท่านี้ วันที่สามต้องได้เท่านี้นะครับ ถ้าวันที่สองช้า วันที่สามก็ต้องอัดเวลาเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันได้เป้านั้นนะครับ จะไม่มีการแบบถอยหลังถอยหลังแบบแย่ลงแย่ลงไม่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 ใช่ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเกมนะครับ โอเค อย่าลืมเล่นเกมกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะ เพราะว่าเผื่อมีหลายคนอยากจะเล่นเกมด้วยนะครับ เพราะว่า แต่ว่าคนเดียวตอบได้สามคำตอบนี่โอกาสถูกสูงนะครับ โอกาสที่ เพราะว่าผมต้องการจะแจกให้เร็วที่สุดนะครับ แต่ถ้าผมทำให้ตอบช้า แล้วก็คนละหนึ่งคอมเมนต์คนละหนึ่งคำตอบงี้ ผมว่าโอกาสตอบถูกมันช้าเกินไปนะครับ เดี๋ยวมีดจะไม่หมดนะครับ เพราะว่าผมจะส่งให้พร้อมกับชุดวันที่สิบห้าธันวานะ มีด มีดที่ผู้โชคดีได้ไปเนี่ยนะครับ จะส่งพร้อมกับชุดวันที่สิบห้าธันวา แล้วก็จะมีค่าส่งหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่า ค่าส่งค่าแพ็คอะไรเนี่ยรวมๆแล้วหนึ่งร้อยบาทนะ เหลือกี่บาทก็ช่าง สิบบาท ยี่สิบบาท บาท สองบาท นั้นถือว่าเป็นค่าครู ถือว่าเราซื้อขายกันแล้วนะครับ อ่า ไม่ได้ถือว่าให้ฟรี ให้ฟรีไม่ได้นะ ให้ฟรีไม่ได้นะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปนี้ไว้แล้วก็ตัดเป็นวิดีโออื่น แล้วก็ผมก็จะมาเปิดคำตอบนะ ในวิดีโอนี้แหละนะครับ จำซุ้มเสียงผมไว้ดี และจำท่าทางพวกนี้ไว้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วก็เปิดอีกวิดีโอหนึ่งเพื่อเฉลยให้ผู้โชคดีนะครับ ว่าเลขอะไรบ้างนะครับ จะเฉลยไปพร้อมกับชุดวันที่สิบห้านั่นแหละนะครับ ส่วนใครที่ตอบถูกเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์ให้นะว่ายินดีด้วยนะครับ คุณได้เลขอะไร คุณจะได้มีดอะไรไปนะครับ อ่า ส่วนสำหรับมีดชุดนี้แล้ววันนี้ก็ ผมก็ต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับ กับมีดชุดวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับผม สวัสดีครับ